I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on, need a hand.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดี ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับฉี skin S-Dreamer นะครับผม คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนคอมโบฉีนะครับผมแล้วก็จะมาให้ดูแนวทางการเล่นฉีในตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะมาทำความเข้าใจสกิลของฉีกันก่อนนะครับสำหรับ passive ของฉีนะครับผมทุกครั้งที่ฉีใช้สกิลนะครับ เราจะได้หลอดข้างล่างมานะครับนั่นก็คือ stack นะครับไม่ว่าจะใช้โดน creep หรือใช้โดนฮีโร่ก็ได้นะครับเนี่ยใช้โดน creep ก็ได้มาสอง stack นะครับสกิลสองใช้ได้ก็ได้สอง stack นะครับ ulti ก็ได้สอง stack เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้กับลมอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับต้องใช้ให้โดนนะครับ passive ของฉีก็จะให้ตีเร็วตีดูดเลือดตีแรงให้เกาะนะครับผมก็แบบสายต่อสู้สายดวลหนึ่งหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวของฉีนะครับเป็นตัวที่ดวลหนึ่งหนึ่งเก่งมากนะครับส่วนสกิลหนึ่งนะครับผมจะทำการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ knock up นิดหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับใช้ knock up นิดหนึ่งเอาไว้คอมโบกับ ulti นะครับส่วนสกิลสองเนี่ยก็คือปล่อยเป็นคลื่นพลังนะครับแล้วก็ลดเกราะศัตรูฝั่งลดเกราะศัตรูลงนะครับผมเรื่อยๆนะครับนี่ประมาณนี้มันก็จะลดเกราะศัตรูลงนะครับส่วน ulti นะครับสกิล signature เลยสกิลนี้ผลักติดกำแพงโอกาสตายสูงมากๆนะครับ ulti ของฉีนะครับเนี่ยเขาจะมีบอกเห็นไอ้ขีดๆไหมเขาจะบอกว่าฉีเนี่ยผลักได้ไกลสุดประมาณไหนนะครับ ก็ผลักติดกำแพงปึ้งจะติด stun นะครับ และใช้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ใช้อันเนี้ยมันจะคล้ายๆ skill หนึ่งสไลด์เหมือน skill หนึ่งแต่แค่ไม่ทำ ซี ซี นะครับ แต่พิเศษคือยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงนะครับสำหรับ ulti ของฉีอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนี่ยฉีที่พุ่งอีกรอบอ่ะยิ่งเลือดน้อยยิ่งโดนแรงนะครับ ประมาณนี้สำหรับ combo ของฉีอ่ะไม่ใช่ดิสำหรับ skill ของฉีนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น combo นะครับผม เราจะเปิดด้วยหนึ่งแล้วก็ ulti นะครับ สมมุติเราจะเข้า fight นะครับผม เราเปิดหนึ่ง ulti ผลักเข้าไปแล้วเราก็ตามด้วย skill สองต่อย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 กด skill หนึ่งกดกด ulti ตามอะไรประมาณนั้นนะครับ ulti เนี่ยยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดศัตรูเลือดน้อยอ่ะเราจะปิด damage ได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับผม แล้วก็อาจจะมี combo ดักพุ่มนะครับผม สมมุตินะครับ โอเค สมมุติว่าเราดักพุ่มอยู่นะครับศัตรูเดินเข้ามา เราอาจจะเปิดด้วย skill สองก่อนปุ๊บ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 แล้วก็ค่อยผลักก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยไล่ต่อย อ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับผม ดักพุ่มก็ใช้ได้สองแบบนะครับ เราจะเปิดด้วย skill สองก่อน หรือว่าเราจะเปิดด้วย skill หนึ่งแล้วก็ผลักแบบที่ผมใช้ก็ได้นะครับผม แต่หลักๆเลยคือต้องตามด้วย skill สองถ้าเกิดผลักก่อน หรือถ้าใช้ skill สองเปิดก่อนก็ไม่ต้องตามด้วย skill สองนะเพราะใช้ไปแล้วนะก็แค่ผลักให้ติดกำแพงก็พอนะครับ แต่ตอนผลักเนี่ย บางคนเนี่ยเขา reflex เร็วๆเนี่ยเขาอาจจะ flick หรือว่าอาจจะกระโดดหนีได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า เตะแล้วผลักไปเลยดีกว่านะครับผม skill หนึ่งเนี่ยทำไมถึงต้องใช้นะครับ เพราะว่าเราเอาพลังแฝงเป็น duel มานะครับผมคือ skill หนึ่งมันจะ cooldown เร็วมากๆ เดี๋ยวมันจะได้แบบสไลด์เตะอีกหนึ่งรอบแน่นอนนะครับผมสำหรับ combo ของฉีเนี่ยก็ประมาณนี้นะ มันไม่ได้มีอะไรยากไปกว่านี้นะครับ ความยากของฉีเนี่ยคือมุมผลักนะครับ การเข้า fight นะครับ การมาเติม fight เนี่ยก็จะยากสมมุติแบบศัตรูเนี่ยยืนบวกกันกลางแม่น้ำอย่างเงี้ย อันนี้คือเราผลักโคตรยากทุกคน คือถ้าเล่น fight กลางแม่น้ำอย่างเงี้ย ฉีไม่เก่งนะครับ แต่ถ้าเล่น fight แบบเนี้ยอ่ะตามมุมตามพุ่มอะไรเงี้ย คือฉีจะเก่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ combo ของฉีนะครับผมรู้ไว้ก่อนจะเล่นฉีได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยอ๋อผมเกือบลืมไปเลยนะครับ เราจะให้ดู set item กันก่อนนะครับ ผมก็จะออกให้ดูในนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ set item ของฉีนะครับผม ก็จะขึ้นเป็นบูทต้านสถานะนะครับ แล้วตามด้วย Spear of Longinus นะครับ เกมนี้ผมเล่น Oni Arm เพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องใช้ตัดเลือดนะครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามจำเป็นต้องตัดเลือด ก็ขึ้นตัดเลือดชิ้นที่สามนะครับ แต่ถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ตัดเลือด ก็ขึ้น Oni Arm แล้วก็ขึ้นเป็น Fell's Tooth นะครับ ส่วนชิ้นที่ห้าเนี่ย เราต้องดูว่าฝั่งนู้นเนี่ยตัวเวทเกิด หรือว่าตัวกายภาพเกิด ตัวเวทเกิดให้ออกทอยนะครับ ถ้าตัวกายภาพเกิดให้ออก Shield of the Lost นะครับ ชิ้นสุดท้ายตามด้วยก่อเกิดนะครับสำหรับไอเทมเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของพลังแฝงนะครับ พลังแฝงก็ใช้เป็นพลังแฝงนี้นะครับ ผมเป็น Duel พลังแฝง พลังแฝงรองเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ในส่วนของ rune นะครับ rune เนี่ยก็จะเป็นเจาะร้อยนะครับ เป็น Onslaught แปด เม็ดนะครับผมห้อยคิสองเม็ดนะครับก็คือห้อย rate สองเม็ดนะครับ สีม่วงเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะเป็น Assassinate นะครับผมสิบเม็ดนะครับ ส่วนสีเขียวจะเป็น Dragon Claw นะครับผมสิบเม็ดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตไอเทม rune พลังแฝงของฉีนะครับผมโอเค ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยยังไงผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เข้ามา support ช่องเรานะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์หรือว่าการคอมเมนต์หรือว่าการกดติดตามนะครับการที่ทุกคนคอมเมนต์กันเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้คลิปของเราเนี่ยเปิดการมองเห็นนะครับ มันจะทำให้แบบ ผู้ที่ติดตามคลิปของเราอยู่แล้ว หรือว่าคนที่ยังไม่ได้ติดตามช่องของเราเนี่ยจะมีโอกาสให้ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยมองเห็นคลิปเราได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับช่องของเราเนี่ยก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับผมเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับก็จะมีอีโมจิน่ารักน่ารักใช้นะครับผมส่วนใครที่ต้องการหาเพื่อนเล่น ก็สามารถเข้ามาที่ Discord ผมได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่กับชีในตำแหน่งของ offlane นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมก็กดมากับตี้ห้าของแก๊ง supporter นะครับผมหรือว่าแก๊ง member ของเรานั่นเองนะครับผมถ้าเกิดผมว่างเนี่ยผมก็จะมาชวนเล่น นะครับโอเคมาถึงเนี่ยฉีเนี่ยผมจะอัพเป็น skill สองมาก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเคลียร์ creep ง่ายนะครับเกมนี้เนี่ยเหมือนผมจะเจอกับไบ offlane นะครับซึ่งมันก็แปลกๆอยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับในห้องของเราตอนนี้เนี่ยคือ rank ที่มากที่สุดเนี่ยคือ con สิบห้าดาวนะครับผม มันก็จะเฉลี่ยเจอประมาณ rank con com นะครับเพราะว่าก็มี rank com อยู่ด้วยนะครับผมในตี้นะครับ โอเคก็เป็น con ต้นเนาะ rank ที่เล่นอยู่ในตอนนี้นะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ตึงมากนะครับแต่ก็เจอคนที่เล่นเป็นนะครับ โอเคผมก็จะตีนกก่อนนะครับผมมันคือนกอะไรเนี่ยมันคือ ไม่รู้สิมันคือนกบวกมังกรนะครับมันมีหางด้วยนะครับผม เรียกมังกรนั่นแหละทุกคนนะ <laughs> ผมไม่คิดว่าไบร์ทจะสู้ผมได้นะเพราะว่าไบร์ทเขาเป็นตัว late game อะต้นเกมเขาทำอะไรผมไม่ได้อยู่แล้วทุกคน โอเค ก็เขา flick ทำไมไม่รู้นะครับผม ผมก็งงนะผมจะตายเหมือนกันนะแต่ยังไงผมก็รอดนะครับผมมี skill หนึ่งบวก flick ด้วยนะครับก็เลยแบบอยากเคลียร์เลนเร็วๆนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ wave นี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ลงไปเติมมังกรนะครับผมก็เล่น offlane นะครับผมพยายามไปเติมมังกรนะครับโอเคเราเคลียร์แล้วนะครับผม ผมก็ลงไปเล่นตรง fight มังกรเลยนะครับเพราะว่าเราจะเวลสี่พอดีเนาะ ตรงนี้ผมอาจจะต้องดักเขาหน่อยนะครับตีเขาโอเคเขาโยกครับผมโอเคปล่อยเขาไปนะครับ เราวิ่งมังกรเลยนะครับผมถึงแม้ว่า creep บนมันจะชนเนี่ยแต่เราจะไม่ไปนะครับเพราะว่า fight สำคัญของเราเนี่ยคือมังกรนะครับและต่อให้เราจะปล่อยป้อมบนตรงนี้ไปนะครับเขาก็พังป้อมไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันยังไม่สี่นาทีนะครับ ตรงนี้เราหามุมเล่นครับผม carry ครับจึ๊บไม่โดนครับผม flick เลยโอ้โหโดนจับครับแต่ไม่เป็นไร carry เขาตายอยู่ดีนะครับตรงนี้กลับเลี้ยวกลับมาโฟกัสโอมาก่อนแล้วกัน ต่อยสองหมัดร่วงครับผมตรงนี้เราเสียแค่อ้อยนะครับแต่เราได้มาสามแล้วก็ได้มังกรด้วยถือว่าคุ้มมากๆนะครับ น่าจะไม่ได้เนาะ ลองผลักดูครับ โอ้เขามีเลเตอร์นะ โอเค งั้นผมวิ่งกลับเลนนะครับ อันนี้คือไบเขามาช้าแล้วนะครับ อันนี้ก็ วัดกันเลยนะครับว่า offlane ใครเดินมาไวกว่ากันนะครับ ถึงแม้ว่าไบจะมาก่อนผมก็คิดว่า น่าจะเล่นใน fight ได้ไม่ดีเท่าผมนะ เดี๋ยวเราเคลียร์ปูตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นบนเนาะ ไบยังเล่นล่างอยู่เลยนะครับ ผมน่าจะพยายาม ทำตัวให้มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าไบเขาน่าจะทำผิดนะครับ เพราะว่าไบเขาไม่ใช่ตัวต้นเกมเนาะ เขาเป็นตัวที่ต้องฟาร์มนะครับ แต่ไปทำแบบนั้น ก็ไม่รู้นะ ก็ยังได้เพื่อนเรามาสองคนนะครับผม เน้นจะเน้นจำนวนเข้าสู้นะครับ อย่างเงี้ยผมก็ได้คุมเลนก่อนนะครับ พอผมได้คุมเลนก่อนเนี่ย ผมก็จะได้ดักก่อนนะครับ ผมก็หาไบนะครับ ไบเนี่ยน่าจะเดินขึ้นบนเนี่ยเดินมาแล้วนะครับผม ไล่เขาเลยครับ จังหวะนี้ ให้เขาเข้าเลนแบบให้ช้าที่สุดอ่ะ เนี่ยเขาเขาจะพยายามเข้าไปเอา creep นะครับ ต้องเสีย flick นะครับ เพื่อจะได้ creep ตีไกลแค่ตัวเดียวนะครับ อ้าวยังเดินกลับมาก็ใส่เลยครับผมช็อตนี้ ตีและ ulti ครับผม มา ไหวครับ ไหวชิว ไหวชิว ไหว ไหวชิว สองหนึ่งก็ไม่ถือว่าลุมนะครับ ตรงนี้ เห็นป้าฉีเป็นตัวหนึ่งที่ burst แรงมากๆนะครับ น่าจะต้องถอยอะไรทุกคน อุ๊ย นั่นนะ มันจี้ผมว่ะ ไม่กลับแล้วกันทุกคน ฉีมีดูดเลือดในตัวนะครับ เรามาดูดเลือดกับคีปป่าก็ได้ อาจจะเรียกว่าดูดเลือดในตัวไม่ได้สิ ทุกครั้งที่ฉีใช้ skill เนี่ย เราจะได้มาสอง stack stack นั้นเนี่ยจะทำให้ฉีตีดูดเลือดนะครับ และดูดแรงมากๆนะครับผม เดินใส่เลยครับ เข้ากำแพงอย่างนี้ก็โดนครับ เอาไปหนึ่งชุด ตี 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 เรียบร้อย ตรงนี้ไบค์คือน่าจะสู้ผมไม่ได้ไปไปยาวๆจนจบเกมแล้วนะครับ คือวิธีการหยิบ offlane มาของเขาเนี่ยคือ เหมือนว่าเขาหยิบตัวถนัดนะ เขาไม่ได้แบบหยิบหยิบตัวที่มันเก่งในเลนนะครับผม ซึ่ง ไบค์เป็นตัวต้องฟาร์มอะเนาะ เออ ส่วนฉีเป็นตัวแบบกดเลนโหดอยู่แล้ว ต้องฆ่าอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่แปลกเนาะที่ฉีจะชนะในเลนนะครับ พอเราชนะเลนเนี่ยเราก็พยายามดัน creep เข้าไปหาเขาเยอะๆนะครับ เพื่อเรียกคนมากันเลนนะครับ พอมีคนมากันเลนเนี่ยเขาก็จะต้องกัน creep ส่วนเราเนี่ยที่ได้เดินก่อน ก็หาดักหาเล่นก่อนอย่างตรงเนี้ย ตรงกลางมีเล่นนะครับ เพื่อนดึงให้อยู่นะครับ ผมสไลด์แล้วผลักสามครับผมตรงนี้ โอ้โหแต่โดนจับทุกคน ผมจะรอดไหมรอดอยู่ครับ เสีย flick ไปแล้วครับผมเสียทุก skill ครับผมเพื่อจะหนีออกมานะครับ ตรงนี้โอมาตามจี้เข้ามานะครับ แต่ว่าผมก็ยังรอด นะครับ เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดอเลเตอร์ไม่จับนะ ผมบอกเลย น่าจะหมดตี้เพื่อนผมมาแล้วด้วยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยคือผมต่อยซิลมันทีทีสองทีนะครับ แล้วตอนฉีอ่ะมันมี stack อ่ะมันต่อยแรงทุกคนมันต่อยดูดเลือดแล้วมันถึกด้วยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยคือผมไม่ได้มีของแท้งเลยนะ แต่ผมยืนได้ได้อย่างนานอ่ะเออเพราะว่าฉีมันเป็นตัวที่ เก่งด้วย skill อ่ะเก่งด้วย passive ของมันด้วยนะครับทุก skill ของฉีนี่คือแบบ เก่งหมดนะมาทำให้ฉีเนี่ยแบบเล่นหนึ่งหนึ่ง โหดมากนะครับ ซิลนะ โอเคถ้าเงี้ยคือเราค้ำสูงเดี๋ยวซิลต้องโดดกลับบ้านนะครับ ถ้าไม่โดดกลับบ้านเนี่ยเขาก็จะโดนเพื่อนเรา ผมรอเนี่ยเห็นปะมาแล้วมาแล้วครับผมก็โดนผมต่อยล่วงไปนะครับตรงนี้โฟกัสตัว damage เขานะครับผมตามจี้ครับตามสุดครับไล่ต่อยไล่เตะไล่มงเรียบร้อยครับผมตรงนี้ ก็เป็นการอ่านเกมล่วงหน้านะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะทำอะไรเนาะคือถ้าเป็นเราอ่ะอ่ะเราก็ต้องกระโดดกลับบ้านเพราะว่า มันมีทางเดียวที่จะรอดก็คือกระโดดกลับมาหาเพื่อนนะครับจะกระโดดทางไหนเนี่ยก็รอดยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเลือกทางที่แบบมันมีโอกาสรอดที่สุดก็คือทางเดินมาหาเพื่อนแต่ว่าเราดักไว้แล้วนะครับผมถ้าเกิดวิ่งตามกันหมดผมบอกเลยซิลอาจจะรอดนะ เออแต่ดีที่ผมยังดักอยู่นะครับตรงนี้ก็เดินเข้ามาโอ้โหไม่ทันนะครับผมพี่ซิลล่วงไปแล้วนะครับ รอครับตัวเราเนี่ยคือขึ้นบ้านก็ก็ได้นะครับผมเพราะว่า ตอนจะขึ้นบ้านเนี่ยมันมีมุมให้ผลักเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคเราได้ป้อมนะครับผม ค่อยๆเล่นครับรอเขาจับลาวิลครับเขาจับลาวิลแล้วเราใส่ครับผมผลักอัดกำแพงไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งเข้าไปนะครับผม burst ล่วงไปเลยนะครับ ulti ของฉีเนี่ยคือยิ่งเลือดน้อยจะยิ่งแรงนะครับไอทีที่สองอ่ะ คือแบบแรงมากๆนะเมื่อกี้เนี่ยคือ damage ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ดูแต่แรงนะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยเราก็จะขึ้นเป็นเฟเรทูธเลยนะครับเรียกได้ว่า item ชิ้นนี้ combo กับ ulti ได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเฟเรทูธก็เลือดน้อยแรงนะครับ ulti ก็เลือดน้อยแรงนะครับโฟกัส carry นะครับผมแล้วก็อัดมุมเรียบร้อยดูที่ไม่ต้องเล่นนะครับ แบบฉีแบบถ้าเกิดผลักได้ก็คือตายนะครับ อุ๊ยอย่างเงี้ยผมก็ตายเหมือนกันนะครับผมโดนซีซีหนักไปหน่อยนะครับแต่ว่าเพื่อนเราไหวนะครับเพื่อนเราข่วนข่วนเอาเรียบครับผมตรงนี้ โอเคก็น่าจะ จี จี นะครับโหจบเกมไวเกินรู้เปล่าว่าทุกคน คือแปดนาทีจบเกมแล้วนะตี้เรานี่คือเข้มจัด โอเคก็ จี จี นะครับผมเกมนี้นะ เอ็ม วี พี ก็ได้แก่อิลูเมียนะครับผมส่วนผมเนี่ยก็ได้เป็นที่สามนะครับแต่ก็ได้เหรียญเงินมานะครับผมก็ทำหน้าที่ offlane ได้ดีเนาะส่วนมากเล่น offlane เนี่ยมันจะเก็บ เอ็ม วี พี ยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่า offlane มันไม่ใช่ตัวมานัวใน fight นะเราต้องทำหน้าที่ offlane ด้วยคือการดันป้อมดัน creep ดันเลนมาเติมเพื่อนดันเลนดักอะไรประมาณเนี้ย คือ offlane ที่ดีมันควรเล่นแบบนี้ไม่ใช่ offlane เนี่ยวิ่งมาซัดคนอย่างเดียวเนี่ยอันนี้คือ offlane ที่ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดวิ่งมาซัดแล้วชนะ fight อันนี้ก็ถือว่าโชคดีวิ่งมาซัดแล้วไม่ชนะ fight อันนี้ถือว่าโชคไม่ดีเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะโดนต่อไปที่ดันการดันป้อมการเอา object การเสีย object นะครับผมมัน มันจะเสียหลายอย่างนะก็ offlane เนี่ยก็ต้องเล่นประมาณนี้ทุกคนอ่าโฟกัสเลนตัวเองแค่ไม่ให้โดนกดนะครับพยายามพังป้อมให้ได้หาจังหวะเดินมาเติมเพื่อน นะครับผมจังหวะไหนเคลียร์ก่อนได้ดักก่อนก็ดักนะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ